เคยฝันได้โชคลาภอะไรเคยได้ไหมครับ
ก็ ก็มีตลอดค่ะ
อ๋อมีตลอด
มีตลอด ก็มีตลอดค่ะ
อ๋อมีตลอด
มีตลอด
อ๋อ
อย่างเมื่อกี้ ก็มี คนฝันว่า พี่เนี่ย
ครับ
ไปบอกเขาว่า09เขาก็ได้เขาก็ได้
09 เขาก็ได้09
เขาก็ได้09
แล้ว
เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ได้อย่างนี้น่ะ
ครับ แล้ว
เออ
งวดนี้มีไหมครับ
อือ
ได้ฝันบ้างไหม
อ่า เออเขาบอก2งวด
อืม
อ่า
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ เห็นภาพตรงนี้นะครับ แรกๆอาจจะงงนะครับ เพราะว่าขนาดใหญ่มากนะครับ ความยาวน่าจะอยู่ ที่ประมาณ 500 เมตรนะครับ ความยาวนะครับ เป็นการก่อสร้างพระนอนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่แอดมินเพิ่งจะ รู้ข่าวเนาะแล้วก็เดินทางมาดูนะครับ นี่กำลัง นี่นะครับ องค์พระนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามว่าที่ไปที่มา ในการสร้างตรงนี้มี แรงบันดาล ใจหรือว่ามีความศรัทธายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถาม คนที่อยู่ที่นี่เนาะ ตอนนี้ก็ยังก่อสร้างกันอยู่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป หากันเลยนะครับผม นะครับ สอบถามนิดนึงนะครับ ที่มาที่สร้างตรงนี้เนี่ยมายังไงครับ ต้นสายปลายเหตุ
อ๋อ ก็ ถ้าจะพูดเหมือนนิทานนิยายเนาะ
ครับ
ก็ฝันเห็นมูลดินว่าตรงเนี้ย
โอ้เครื่องบินทำไมมาตอนนี้เยอะเลย
<laughs> เครื่องบินเขาผ่านบ่อยค่ะ
อ๋อครับ
ฝันเห็นมูลดินว่าเขาถมไว้แล้ว
โอ้ครับ
ที่ตรงนั้นถมไว้แล้วเหมาะสำหรับสร้างพระนอน
อันนี้ใครฝันครับ โอ้พี่ฝันเอง
ก็ว่าสร้างพระนอน ก็ลองวิ่งดูอะเราก็
ครับ
ลองวิ่งดูว่าจะมีตามที่ฝันหรือเปล่า
ครับ
ก็วิ่งดูวิ่งไปวิ่งมาก็ บังเอิญมาเจอที่นี่
มาเจอที่นี่
ก็เลยมาคุยกับชาวบ้านมาคุยกับผู้นำบอกว่า พอจะได้ไหมอะไรเงี้ย ทางนี้เขาก็พร้อมอะทางวัดเขาก็พร้อม
ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะหรือว่า
จ้ะสาธารณะ
อ๋อที่สาธารณะ
เป็นขึ้นเขาขึ้นให้เป็นของวัด
อ๋อของวัดที่อยู่ด้านหลัง
วัดพระธาตุอินแปงหรือศูนย์ปฏิบัติธรรมพระธาตุอินแปงที่ชาวบ้านเขาร่วมกันมาสร้าง
ตรงนี้ ด้านหน้าเนาะ ครับ ครับ
ก็มาสร้างเสร็จก็ เราในนามที่แบบ พุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันสร้างหลายๆฝ่าย
อืมครับ
ตระกูลนั้นมาช่วยตระกูลนี้มาช่วยหลายๆจากสุรินทร์บ้างจากโคราชบ้างบุรีรัมย์บ้างค่ะ
อืม ครับเป็นความศรัทธาเนาะ
เป็นความศรัทธาค่ะไม่ได้ว่ามี
ครับ
แรงงานก็เกิดจากความศรัทธาอย่างทางเนี้ย
ครับ
อาจารย์ที่กำลังถือมาอาจารย์ภาวนุช
ครับ ครับผม
บุญนาคท่านก็มาช่วย
ครับผมครับสวัสดีครับ
หลายครั้งแล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะ มาจากโคราชกัน
อ๋อ
มาจาก
ก็
ครับผมมา
โคราช
อาจารย์อรัชพร
จากโคราช
สายนู้นจะบางทีก็สายพระป่ามาช่วยบางทีก็
อืม
สายวัดท่าซุงมาช่วยบางทีก็หลายสายค่ะ มาช่วยกัน
ครับ
มาช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็คือค่อยๆทำไปค่ะ
ครับอันนี้เริ่มก่อสร้างมากี่ปีแล้วครับ
ก็สร้างตั้งแต่ปี64ถ้า
64
นับถึงสิงหา ก็คือ3ปี
อืมครับผมงบประมาณก็อย่างว่าเนาะ
งบประมาณไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ช่วย
ก็งบประมาณน่า
หลายๆคนหลายๆหลายๆส่วน
จะบานแล้วมาถูกช่วงที่เหล็กแพงค่ะ
โอ้ครับ
ก็เราก็ค่อยทำไป
ครับ
ก็มีศรัทธาญาติโยม ญาติกัลยาณมิตรเขาก็มาช่วยคนละ 1,000 2,000 20 บาทก็เราก็ร่วมกันไป
อืม ครับ
เจ้าภาพใหญ่เขาก็มีเจ้าภาพเล็กเขาก็มี
ครับ
ก็ช่วยกันไปแต่ว่า ต้นบุญก็คือ พันเอกพิเศษจักรินทร์จิตคติ
โอ้เป็นทหารเนาะ
เป็นทหารท่านก็สละ
ครับ
เงินเดือนท่านเดือนละแสนมาเป็นตัว
อืม
เป็นทุกเดือนค่ะ
ครับ ก็คือสร้างขึ้นจากความศรัทธานะครับ
มารวมกันศรัทธามารวมกันศรัทธา
มารวมกันครับ งบประมาณน่าจะหลายร้อยล้าน <laughs> ครับ
ก็งบประมาณก็ที่เราใช้ไปแล้วคือเรา รวมตัวก็คือประมาณ 50 ล้าน
อืม อืมประมาณ 50 ล้าน
แต่ที่ไม่ได้เยอะมากมายเพราะว่า
ครับ
เราลงแรงเอง
ครับ
แรงงานเนี่ย ที่ อย่างหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
มาจากบ้านยางใกล้ๆนี่ค่ะ
ครับก็มาช่วย
เขาก็มาช่วยเขาไม่คิดค่าแรง
อืมครับผม
มาช่วยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคุณหมอคุณครูคุณอะไรมาช่วย
อันนี้จะสร้างเป็นพระนอน
จ้ะพระนอน
เป็นพระนอนที่มีขนาดความยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
108 เมตรความสูงจ้ะ
ทั้งหมด ทั้งหมดร้อย
108 เมตร
องค์พระ
จ้ะจะองค์พระค่ะ
องค์พระ108 เมตรจาก
จากพระเศียรถึงพระบาท
108 เมตร
จ้ะ
อืมครับผม
แต่ก็สร้างเสร็จก็จะวัดอีกทีว่าเท่าไหร่
อืมครับผม
เพราะว่าบางทีก็อาจจะไม่ถึงบางทีก็
มี
อาจจะเกินอย่างเงี้ยนะ
ครับ
<chuckles>
อ๋อมีที่มาไหมครับที่ว่ากำหนดว่าต้องสร้าง108 เมตร
ก็ เราอยากสร้างให้แบบว่าใครมากราบก็ให้ได้พร108อะไรอย่างงี้น่ะค่ะ
อ๋อครับผม
ให้มีความสุขสบายให้มี
อืมครับ
ความสุขเหมือนกับพระกำลัง
ครับผม
ไสยาสน์
ครับ
งี้น่ะ อยากให้แล้วก็เราก็จะ สร้าง พระ องค์เล็ก 80,000 84,000 องค์บรรจุ
อ๋อบรรจุด้านใน
บรรจุบรรไหนใครมากราบก็ได้กราบพระ
ครับส่วน ครับ
เหมือนทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปด้วย
ครับด้านในองค์พระนี่จะเป็นมีห้องปฏิบัติธรรมหรือมี
กลวง กลวงข้างล่างค่ะข้างในองค์พระเราจะบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุบรรจุของศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
แต่ข้างล่างเนี่ยเราจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้จะลมพัดเย็นเพราะว่าข้างหลังจะเป็นน้ำนะคะ
อืม ครับ ครับ
เป็นหนองหาดที่เขาขุดดินจากเนี้ยมาถมตรงนี้พอดี
อ๋อเป็นหนองน้ำ ครับ
เราก็มาฝันเห็นพอดีก็เลยเป็นประจวบเหมาะว่า
อ๋อครับ
น่าจะ
ก็คือ
ร่วมกันสร้าง
คุณพี่เป็นคนริเริ่มใช่ไหมครับที่
ค่ะเป็นคนที่เริ่มแล้วก็
อ๋อแล้วก็
เป็นต้นนำเขาสตาฟอยู่ที่นี่ว่าไงแต่อยู่ที่นี่ตลอดใครมาทำบุญใครมา
ครับผม ครับผม
สร้างก็ตรงเนี้ย
ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับสร้างไปเรื่อยๆครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆก็คือ ถ้า ก็คิดในใจว่าต้นทุนคงสูงถ้าเราไม่ไหวก็คือ
ครับ
ก็หยุดก่อน
ครับ
พอมีเงินมีทองเราก็มาสร้างต่อแต่ที่สร้างมาเนี่ยยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> ก็มีมาเรื่อยๆเขาก็ช
ครับทำไปเรื่อยๆครับ <laughs> ก็มีมาเรื่อยๆเนาะมีศรัทธาเข้ามาเรื่อยๆนะค่รับ
วยมาเรื่อยๆ100 200เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างนี้น่ะ
อ่ะ ครับ ครับเดี๋ยวอยากจะให้คุณพี่ฝากถ้าใครมีความศรัทธาที่อยากจะมาร่วมสร้างนะครับจะติดต่อได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็มีป้ายแล้วก็มีเบอร์บัญชี
ให้คุณพี่บอกพิกัดบอกที่ตั้งนะครับเผื่อใครอยากจะมาก็เดินทางมาเองก็ได้
ก็ตรงนี้เป็น ที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
วัดพระธาตุอินแปลงถ้าใครมีความสน
วัด วัดพระธาตุอินแปลง
ตำบลเม็กดำ
ตำบลเม็กดำ
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
อำเภอพยัคฆ์ ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้าง
ครับผม
ก็คือมาที่นี่ก็ได้ถ้า
ครับผม
มาไม่ได้ก็จะมีป้าย
อืม
มี เลขที่บัญชี
ครับผม ก็จะมีป้ายอยู่เนาะถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะถ้าทำเสร็จเราก็จะปิดสมุดบัญชี
ครับผม ในส่วนนี้คืออะไรครับเนี่ยกำลัง ตั้งเรียงราย
ในส่วนนี้คือ
เป็นเศียรใช่ไหมครับ
พระเกศา
อ๋อพระเกศา
คือผม
ครับผม
พระองค์ท่าน ก็จะ ทำพิเศษอย่างนั้นก็คือจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ครับผม ความยาว108
ความยาว108เมตร
ความยาว108แล้วทีนี้
คือจากเสานี้มาเสานี้ก็คือ 5 เมตร
อืม อืมครับผม
22 ช่อง
ทั้งหมด108 108 เมตร
ค่ะ
พระนอน108 เมตร
พระนอน108
ค่ะ
ใช้ งบประมาณไปเรื่อยๆ
งบประมาณไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าบาง เราบอกว่าเราจะบอกว่า100 ล้าน วัสดุมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับเพราะว่าราคาวัสดุมันไม่อยู่กับที่เนาะ
เออ วัสดุขึ้นจากเหล็กเคยเส้นละ 100มาเป็น300 อ่ะ
คือกำหนด <coughs> ครับคือกำหนด
เออแทนที่เราจะได้จ่าย 1 ล้าน
ราคา ยังไม่ได้ครับ <chuckles>
ก็ต้องจ่าย3 ล้านเออแต่ก็
ครับครับ
ทำมาเรื่อยๆก็
ครับ ก็ดีนะครับ
ค่ะ
เป็นการ
แต่ว่าเรา ที่ทำมาเราไม่เคยแจกซอง
ครับ
คืออาศัยว่า รู้จักกันก็บอกต่อบอกต่อบอกต่ออย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ เป็นความศรัทธานะครับ
เออ
คุณพี่มาอยู่นี่ตั้งแต่เริ่มสร้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มานอนวัด3 ปีแล้ว <chuckles>
ครับ มีความฝันดีๆไหมมานอนที่วัด
อ่า
เคยฝันได้โชคลาภอะไรเคยได้ไหมครับ
ก็ ก็มีตลอดค่ะ
อ๋อมีตลอด
มีตลอด
อ๋อ
อย่างเมื่อกี้ ก็มี คนฝันว่า พี่เนี่ย
ครับ
ไปบอกเขาว่า09เขาก็ได้เขาก็ได้
09 เขาก็ได้09
เขาก็ได้09
แล้ว
เขาก็ซื้อลอตเตอรี่ได้อย่างนี้นะเออ
ครับ แล้ว
เออ
งวดนี้มีไหมครับ
อือ
ได้ฝันบ้างไหม
อ่า เออเขาบอก2 งวด
อืม
คือพี่เนี่ยไม่รู้เรื่องหวยหรอกไม่ได้เคยไม่ได้สนใจแต่เขาฝันว่าพี่ไปบอก
ครับ ครับ <chuckles> ครับผม อ๋อ
ก็มีเขาฝันได้2 งวดก็คือ08 09ก็08 ยังไม่ออก
08 08 09ยังไม่ออกพอดี
009ออกแล้ว 08 ยังออก
09 ออกไปแล้ว 08ยังไม่ออก งวดนี้ก็เอา08 เนาะ
เออก็ลองเสี่ยงดวงดูเพราะว่า
ครับ
เรื่องหวยเรื่องอะไรก็ไม่
ครับ
ได้ สนใจอะไร
<chuckles> ครับเพราะว่า
บางทีลืมเลยว่าหวยเขาออก
<chuckles>
<chuckles> เพราะว่าเห็นอ้าวทำไม
เออครับผม
คนไม่เห็นมาช่วยเราเขาไปซื้อหวย
ครับ
<chuckles> เขาไปตามซื้อลอตเตอรี่
ครับแล้วพอดี08นี่มาตรงกับความยาวขององค์พระ
จ้ะจ้ะเออ
108
108
เออ
108ก็108
เออ
อ๋ออ่ะ
ก็บอกเขาว่าเอ้า
ครับ
ถ้าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆกันเป็นเรื่องของเขาซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบอะไรอย่างงี้น่ะเออ
ครับ ครับ ครับครับก็ลองเสี่ยงโชคดูเนาะ
เออ
เป็นแนวทางให้
เออ
<chuckles> ถ้าใครชอบก็ลองเอาไป
อัน ที่นี่ก็มีแปลกๆเช่น
ครับ
เราทำงานอยู่เขาก็มา รถก็มาเททราย
อืม อืมมาเททราย
มาเททรายไม่บอกเลยนะ
ไม่บอก
ไม่บอกเลยนะว่าใครบริจาค
<chuckles> อืม
<chuckles> บางทีก็มาเอาปูนลง
เอา มาให้แต่ไม่บอกว่าใครเอามา
เออก็บอกก็ไปถามรถมาอยู่ไปถามว่าใครบริจาคคะจะได้เขียนไว้ 1 คิว2
อืม
คิว
ครับ
ปูนอะไรอย่างเงี้ยน่ะเออ
ครับผม
แต่1 ถุง2 ถุงเขาก็บอกว่าเขาไปจ่ายเงินให้เขาไม่บอกชื่อ <chuckles>
อ๋อ <chuckles> ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะแต่อยากร่วมทำบุญร่วมสร้างนะครับ
<laughs> บางทีก็เอามาทรายมารถหนึ่งอ่ะรถหนึ่งดัมหนึ่งอ่ะ <chuckles>
ครับผม อืมครับผม
เออ
ครับขอบคุณคุณพี่มากครับผมที่ให้ข้อมูลนะครับผม
ค่ะค่ะขออนุญาตทำงานค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวจะ
ได้
ถ้ายังไม่ เห็นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับเพราะว่าแอดมินเข้ามาถ่ายอยู่ใกล้นะครับเข้ามาถ่ายอยู่ใกล้ ตัวอาคารที่สร้างพระนอนนะครับอยู่ใกล้ก็เลยถ่าย มองภาพไกลๆไม่เห็นเนาะเดี๋ยว ท้ายๆแอดมินออกจากตรงนี้ไปนะครับจะถ่ายภาพมุมไกลๆมาให้ดูนะครับว่ากำลังก่อสร้างยังไงนะครับช่วงนี้เราก็ ถ่ายอยู่ใกล้นะครับแอดมินไม่มีบริเวณจะยืนนะครับก็เราย่อไม่ได้แต่ถ้าซูมได้นะครับด้านหลังก็จะเป็นป่าแล้วไปไม่ได้แล้วนะครับเป็นป่า ข้ามป่าไปก็จะเป็นวัดนะครับ ก็ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวนี่นะครับตั้งแต่ พระบาทเนาะ ไล่มานะครับลองเทียบดูกับรถยนต์นะครับ ว่าเล็กใหญ่ขนาดไหนนี่นะครับขึ้นมาตรงนี้เป็น นี่นะครับมาช่วงเอวเนาะ เนี่ยครับ นี่นะครับ ช่วงที่เป็นเศียรของ องค์พระนะครับยังไม่ได้เทนะครับ ก็ขึ้นโครงไว้หมดแล้วนะครับ ก็ตามที่คุณพี่ได้บอกเล่าเนาะ ข้อมูลนะครับส่วนตัวเลขก็ตามนั้นนะครับ108แล้วก็08อย่าลืมเด้อเผื่อเป็นโชคเป็นบุญวาสนานะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะเดินทางมาครั้งแรกนะครับแล้วก็ เป็นตัวเลขที่ คุณพี่เล่าให้ฟังเนาะเขาบอกไว้สองตัวคือ09กับ08 09ออกไปแล้วส่วน08ยังไม่ออกนะครับแล้วก็ความยาวขององค์พระที่สร้างพระนอนตอนนี้นะครับ108นะครับ108 เมตรนะครับ ก็ จบคลิปไว้ เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีภาพ ไกลๆให้ดูนิดนึงนะครับก็ลำลากันไป พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ